สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีแฟน Snooker ชาวไทยนะ ปีนี้สังเวียนชิงแชมป์โลกนะ Crucible Theatre มีนัก Snooker ขวัญใจชาวไทยนะ2คน ก็คือหมูปากน้ำกับ เอฟวัน นะ เราต้องส่งแรงใจเชียร์นะครับ เสียดายที่ซันนี่ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้แล้วก็ตกโปรไป ไม่เป็นไรนะ ก็คัด Q School กันใหม่นะครับ ในที่สุดหมูปากน้ำนพพลแสงคำมือ 38 ของโลกชาวไทย กับ เอฟวัน เทพไชยา อุ่นหนู มือ 53 ของโลกจากชาติเดียวกัน ประเทศไทยส่งผู้แทน 2 คนนะครับ ทำได้สำเร็จกับภารกิจล่าฝัน พิชิตตั๋วลุยศึก Snooker ชิงแชมป์โลก 2022 รอบสุดท้ายณสังเวียน Crucible Theatre เมืองเซฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ ซึ่งแข่งขันระหว่าง 16 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคมนี้นะครับ ตอนนี้มีการจับสายแบ่งสายจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการแข่งขัน Snooker ชิงแชมป์โลก 2022 ทั้ง 2 คนเนี่ยต้องบอกว่า เจองานหนักก็หนักทุกคนนะครับ รอบ 32 คนของโลกนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ หมูปากน้ำนพพลแสงคำมือ 38 ของโลกจะดวลกับ ลูก้าเบรเซลนะครับ มือ 11 ของโลกชาวเบลเยียม ส่วน เอฟวัน เทพไชยา อุ่นหนู มือ 53 ของโลกก็เจอกับจอห์นฮิกกินนะครับอดีตแชมป์โลกด้วย ปัจจุบันก็เป็นมือ 6 ของโลกชาวสกอตแลนด์นะครับ ซึ่ง ในรอบ 32 คนนี้นะ ถ้าทั้งคู่เอาชนะคู่แข่งขันได้ ก็จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้วงการ Snooker ชาวไทย เนื่องจากว่า จะเป็นการเจอกันเองในรอบ 16 คนสุดท้าย คนที่เป็นกองเชียร์ชาวไทยนะครับ แฟน Snooker ถ้าเจอนักกีฬาไทยเจอกันใน Crucible Theatre รอบ 16 คนสุดท้ายเนี่ยโอ้โห ผมว่ามันต้องดูและมีความสุขแน่นอนครับ จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ มองยาวเกินไปก็ไม่ดีนะ เอาทีละช็อตนะครับ ทีนี้โปรแกรมการแข่งขันเป็นอย่างไรนะ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบ 32 คนจะใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรมนะครับ เล่นกันยาวเลยนะ แข่งกันแต่ละคนเนี่ยต้องแข่ง 2 ช่วงเวลานะครับ ประเดิมที่ เอฟวัน เทพไชยา อุ่นหนูจะเจอกับจอห์นฮิกกิน จะประเดิมแข่งขัน ในวันอังคารที่ 19 เมษายน 2565 เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะ เวลาไทยนะครับ และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะแข่งวันพุธที่ 20 เมษายน 2565 เวลา 5 โมงเย็น ท่านต้องจดไว้เลยนะ 19 20 ก็ร่วมกันเชียร์ F นะครับ ต่อไปหมูปากน้ำนพพลแสงคำเนี่ยเจอกับลูก้าเบเซลจะประเดิม นะครับแข่งขันกันช่วงแรกก็คือ 20 เมษายน 2565 เวลาตีหนึ่งนะครับตีหนึ่ง ดึกหน่อยนะสำหรับคนไทย แล้วจะกลับมาแข่งขันกันครั้งที่ 2 ในวันพฤหัส ที่ 21 เมษายน 2565 เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นแฟน Snooker ต้องพลาดไม่ได้ถ้าท่านดูยาวไม่ได้แน่นอนครับ อย่างตัวผมเองนะก็อาจจะดูบางช่วงนะแต่ก็ส่งแรงใจลุ้นอยู่แล้วนะครับโอกาสแบบนี้ที่จะหันนักกีฬาชาวไทยแข่งในครูซิเบิลมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเป็นความฝันของนัก Snooker ทั่วโลก เพราะนั้นร่วมกันครับส่งแรงใจเชียร์กันนะให้ เอฟวัน และหมูปากน้ำประสบความสำเร็จ และก็ส่ง เหมือนกับกำลังใจนะภายใต้สถานการณ์แบบนี้เราจะได้มีความสุขนะครับกับผลการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตร่วมกันนะครับนักกีฬาเขาแน่นอนเขาต้องการชัยชนะอยู่แล้วแต่ว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญ ร่วมกันส่งแรงใจให้ทั้งสองคนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ